สวัสดีครับ พบกับข่าวสั้นทันใจนะครับ ข่าวแรกข่าวเศรษฐกิจครับ ไปรับฟังจากผู้สันทัดกรณีครับว่าเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่า GDP โตขึ้น 99% NPL นะ เป็นศูนย์เศรษฐกิจตอนนี้นะ ดีจริงๆ ซื้อไข่ทิ้ง5ใบ40แพงไหมคุณว่าไม่แพงใช่ไหม เศรษฐกิจตอนนี้น้ำมันดูน้ำมันผมเติม20 บาทเกือบเต็มขวดนะ ปาแต่เฮ้
ก็ไปรับฟังนะครับความคิดเห็นจากผู้สันทัดกรณีอีกท่านหนึ่งครับ
เดี๋ยวปาติ้งแกเลยอ่ะ
ก็เป็นคำวิจารณ์ที่ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันละสิฉันละสิ
ใครอยากมีเงินทอง
ฉันละสิฉันละสิ
ใครเป็นสังคัง
ฉันละสิฉันละสิ
ช่วงต่อไปเซเลบคนดัง
สวัสดีสบายดีไหมจ้าทุกคนคิดถึงนะจ้า
อิปรูอิปรูอิปรู
ข่าวสั้นทันใจไปรับชม ครูคณิต สอนภาษาอังกฤษครับ
ผมครูคณิตสอนภาษาอังกฤษครับ
ปาติ้งแก๊สเลยอ่ะ
ไปรับชม หนุ่มแดนกระจาย
อาจจะไป
อัปปจาเฮ
อาปาเจ
ก็คงจะมันน่าดูนะครับ ดนตรีมันพาไป คติประจำใจ ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
อาปาเจเฮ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 
รับชมข่าวกีฬากันครับ
อันท่านที่ผู้ชมได้รับชมอยู่ก็คือการแล่น4คูณ100ของตำรวจภูธร ของจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นการ ซ้อมนะครับ ปฏิบัติหน้าที่ไปนำแต่ว่าใส่ในกีฬาเอาไปแม่สูแล่นแล่นแล่นไปไปไป
โอ้รถที่จับเลย
ไปรับชมการส่งอาหารแบบใหม่ครับ
Wow.
อปัจจะเฮ
ชมจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ